ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนการหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง40นะครับโดยใช้วิธีตะแกรงของเอราโทสเทเนสนะครับ ตะแกรงของเอราโทสเทเนสนะครับเป็นวิธีการหาจำนวนเฉพาะนะครับของเอราโทสเทเนสนะครับนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกนะครับซึ่งคิดค้นไว้เมื่อประมาณ 2,200 ปีมาแล้วนะครับโดยการตัดจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะทิ้งนะครับ เรามาดูนิยามของจำนวนเฉพาะกันนะครับนิยามของจำนวนเฉพาะคืออะไรนะครับก็คือไม่มีจำนวนใดหารตัวมันลงตัวนะครับนอกจาก1แล้วก็ตัวมันเองนะครับสำหรับ1นะครับ1เนี่ยจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับมีขั้นตอนการหานะครับดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับเราจะสร้างตะแกรงตั้งแต่1ถึง40นะครับถ้าเราหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100นะครับให้เราสร้างตารางร้อยนะครับ ขั้นที่2นะครับเราจะขีดค่า1ออกนะครับเพราะว่า1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับตามนิยามเมื่อกี้นะครับเราก็จะขีดค่า1ออกนะครับ ต่อไปนะครับขั้นที่3นะครับ เราจะเลือก2เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะว่า2เนี่ย มีตัวที่หารมาลงตัวก็คือ2แล้วก็1นะครับ เราเลือก2นะครับเราก็จะวงกลมไว้นะครับดังนั้นพหุคูณของ2เนี่ยก็คือเลขคู่นะครับเราจะไม่เลือกนะครับเราก็จะตัดทิ้งนะครับก็จะมี4มี6มี8มี10มี12มี14มี16มี18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาอยู่เข้าสู่ขั้นที่4นะครับ เราจะเลือก3เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะว่าตัวที่หาร3ลงตัวก็มีแค่3แล้วก็1ใช่ไหมครับก็คือ เราจะวงกลมไว้นะครับต่อไปนะครับพหุคูณของ3มีอะไรบ้างครับที่เหลือ ก็จะมี9มี15มี21นะครับ มี27นะครับแล้วก็มี33แล้วก็มี39นะครับ ต่อไปเข้าสู่ขั้นที่5นะครับขั้นที่5เนี่ยเราจะเลือก5เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะว่าตัวที่หาร5ลงตัวเนี่ยมีแค่5แล้วก็1เท่านั้นนะครับเราก็จะเลือก5ก็จะวงกลม5ไว้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าที่เหลือเนี่ยมีตัวใดบ้างเป็นครับเป็นพหุคูณของ5นะครับ นี่ครับ25นะครับเป็นพหุคูณของ5นะครับ ไป35นะครับเป็นพหุคูณของ5นะครับแล้วก็จะตัดทิ้งนะครับ หมดแล้วนะครับพหุคูณของ5นะครับต่อไปขั้นที่7ขั้นที่6นะครับเราก็จะเลือก7เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เราก็จะวงกลม7ไว้นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะไม่ใช่พหุคูณของ7ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่เหลือนะครับก็จะเป็นจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง40นะครับก็จะมี2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37นะครับ จำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง40นะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับก็ นำไปปรับใช้ได้นะครับ ในการหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะครับ วิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ